Let's see.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามาชมนะคะสำหรับรถสุดหรูนะคะ 11 ที่นั่งค่ะ TOYOTA MAJESTY 2.8 PREMIUM นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 จดใช้งานปี 2020 นะคะ ตัวไมล์ของเขาขับไป 47,000 กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆที่เรารับมาจากเจ้าของเก่านะคะ รถเข้ามาถึงนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมในช่องของหยกเนาะก็จะได้รับชมก่อนเพื่อนเลยนะคะคันนี้ได้เป็นตัวรถสีขาวภายในสีดำนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้โครเมียมนะคะ มีกล้องให้ 360 องศานะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ ด้านหน้ามีให้ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวไฟนะคะ ตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED เลยนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวยางเนาะ ตัวนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้ค่ะ เป็นยางปี 2022 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเป็นแม็กอัลลอยของเขานะคะ ขอบ 17 ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างเนาะตรงกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ มีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะ ตรงฝั่งกระจกนะคะ แล้วก็ใต้นะคะ กระจกแบบนี้ก็มีเป็นตัวกล้องนะคะ มาให้ด้านข้างเนาะแล้วก็ที่จะเปิดโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่ภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้ก็ได้เป็นภายในสีดำนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากที่ตัวทางด้านของกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกนะคะเป็นออโต้2บานแบบนี้นะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ คันนี้เจ้าของเก่าเขาเสริมมาให้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติอันนี้ออกโรงงานเนาะสามารถสไลด์จากตัวรถแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction นะคะ ด้านบนเขาคาดเป็นตัวลายไม้เนาะมี cruise control ให้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ รวมไปถึงนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้ในตัว แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ส่วนตัวด้านเรือนไมล์ค่ะ 47,000 กิโลเมตรนะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นทัชสกรีนแบบนี้นะคะ ออกโรงงานเนาะแล้วก็ ตัว แอร์ของเขาเป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ มีกระลื่นเท่าไหร่กระลื่นสะบัดให้นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ ในส่วนของตัวรถเนาะเป็นตัวกล้อง 360 องศานะคะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคัน แล้วก็ไฟห้องโดยสารนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้นะคะ ตัวด้านหน้าคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นรถ11 ที่นั่งนะคะ สุดหรูแบบนี้นะคะ ตัวเบาะของเขาเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถนวดไฟฟ้าได้นะคะ มาพร้อมกับตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะคะหรูหราแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวเบาะของเขาหรูหรามากๆนะคะ ตัวเพดานเกลี้ยงๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าก็จะได้เป็นตัว รถเดิมๆนะคะ ที่เพิ่งเติมมาให้ก็คือจะมีเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ ดอกยางของเขาคือแน่น ๆ แบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะสำหรับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะก็ของเรานะคะจะเป็นรถบ้านนะคะรับมานะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆนะคะ อย่างที่หยกได้แจ้งไปว่า อันนี้คือสภาพที่เรารับมาจากเจ้าของเก่านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ภายในเขากว้างมากๆนะคะ รวมไปถึง ในห้องโดยสารเขาก็จะมีเป็นตัวแอร์ราวให้รอบคันนะคะ แล้วก็ไฟนะคะสำหรับอ่านหนังสือนะคะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายก็ปิดเปิดนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นไฟฟ้าเนาะเจ้าของเก่าเติมมาให้นะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ แล้วก็ มีตัวเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังมาให้ 4 จุดแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถกันหน้างานได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะตัวประตูสามารถสไลด์จากตัวรถแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสไลด์จากตัวแผงควบคุมคอนโซลก็ได้นะคะคร่าวๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะคะก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะได้ที่เบอร์โทร 065-549-5296 ค่ะกับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ